คือฮันเตอร์กำลังคิดว่าจะซื้อบ้านแถวไหนดีแล้วฮันเตอร์เองก็มีเงินเดือนอยู่แค่
ครับ
สองถึงสาม หมื่นบาท ก็กังวลค่ะว่าจะผ่อนไหวหรือเปล่า
สงสัยไหมล่ะว่า สองถึงสาม หมื่นบาทเนี่ยย่านไหนที่เหมาะกับเรามากที่สุด วันนี้นะครับเราได้รวบรวมคำตอบมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับ กับรายการ Insight House
เสาะส่องบ้านค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับจะต้องเลือกก่อนเลยว่าเรามีการพิศวาสย่านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
<laughs> ที่ดูไว้นะคะก็จะมีตั้งแต่เอกมัยทองหล่อหมอชิด
ครับ
หรือจะไปติดอยู่จรัญสนิทวงศ์
อ่าอ่า
รัชดาห้วยขวางบางนาหรือย่านวิภาวดีเป็นลาดประสงค์ก็ประมาณนี้ค่ะพี่
โจโจ เออ เออไปประกวด The Rapper กันก่อนดีกว่านะฮะอย่างนี้
<laughs> ยังค่ะพี่ไก
<laughs> ต้องดูนะครับว่าย่านนั้นเนี่ยเหมาะกับเราไหม
่ <laughs> ค่ะ
วิธีการคำนวณง่ายๆนะครับให้เอาจำนวนเงินเดือนของทุกท่านเนี่ยลองคูณด้วยเจ็ดสิบดู
คูณเจ็ดสิบอย่างเช่นถ้าฮันเตอร์เงินเดือน สองหมื่น บาท
ครับ
คูณกับเจ็ดสิบ
ครับผม
ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบ
ล้านสี่
ล้านสี่โห
ครับผม
ก็เยอะเหมือนกันนะคะพี่ไกด์
อ่าก็คือล้านสี่เนี่ยเป็นวงเงินที่ธนาคารเนี่ยจะปล่อยกู้ให้เราได้
โห
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับธนาคารด้วยนะว่าเขาจะพิจารณาให้เราเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้
ค่ะ อื
ขึ้นอยู่กับภาระหนี้ของเราด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีหนี้ก้อนอื่นด้วยหรือเปล่าเทคนิคนิดนึงถ้าอยากที่จะได้กู้ได้เยอะกว่านี้ครับก็หาคนกู้ร่วมก็ได้สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะฮะว่าจะไปซื้อบ้านในย่านไหนดีเดี๋ยวจะมีย่านมาแนะนำให้คร่าวๆก็แล้วกันให้เหมาะกับวงเงินกู้ที่สามารถกู้ได้ในส่วนแรกเลยนะครับเริ่มต้นกันที่วงเงิน
ม
หนึ่งถึงสอง ล้านบาท
อืม
นะครับวงเงินนี้เนี่ยก็จะสามารถมองได้รอบๆกรุงเทพนะครับผมจะเป็นพวกทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหรือว่าจะเป็นในโซนชานเมืองหน่อยนะฮะเช่นพวกรังสิตลำลูกกาหลักสี่
แต่ตอนนี้มีรถไฟฟ้าแล้ว
ใช่ครับผมตอนนี้รถไฟฟ้าก็กำลังจะวิ่งไปในแถบๆบริเวณนั้นนะฮะ
ใช่ไหมคะ ใช่ สะดวกมากนะคะไม่ว่าจะเป็นย่านรามอินทราหรือว่าตอนนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าถึงโซนเวสเกตแล้วเนาะนนทบุรีก็ถึงแล้วหรือจะเป็นดอนเมืองตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
อ่าใช่ครับผม ครับผมมาดูที่วงเงินต่อไปสองล้านถึงสามล้านนะครับอันนี้ก็จะได้ในเขตกรุงเทพเหมือนกันนะครับก็จะเป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าบ้านแฝดมือสองในเขตใกล้เมืองขึ้นมาหน่อย
ค่ะ อืม
นะฮะก็อย่างเช่นพวกพระรามสามพัฒนาการหรือว่าเป็นบางนานั่นเอง
อืม
โซนนี้ก็จะได้บ้านหลังใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงหรือว่าเป็น ทางในเป็นบ้านอยู่ในโซนที่เดินทางสะดวก
เรียกได้ว่าเป็นเหมือนใกล้กรุงเทพชั้นในเข้ามา
ใช่ครับต่อมาวงเงิน สามถึงสี่ ล้านบาท
โห
วงเงินนี้เนี่ยนะฮะก็ยังสามารถที่จะซื้อบ้านเดี่ยวรอบนอกตัวเมืองแต่ก็ใกล้เข้ามาอีกเหมือนกันเดินทางง่ายๆเช่นรามอินทราลาดปลาเค้าลาดพร้าวนั่นเอง
อืมลาดพร้าวนี่จริงๆตอนนี้คือแบบใจกลางเกือบจะเป็นใจกลางกรุงเทพแล้วเนาะ
อืม ใช่แล้วครับผม
เพราะว่าคนอยู่เยอะมากและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้รถไฟฟ้าลงที่เซ็นทรัลลาดพร้าวได้เลยเนาะพี่ไกด์
ใช่ครับผมนะฮะอ้าววงเงินต่อไปนะครับอันนี้พิเศษสุดๆไปเลย สี่ สี่ถึงห้า ล้านบาท ตัวเลือกของคุณเยอะมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวบางโครงการ หรือว่าบ้านมือสองที่ทำเลดีๆไปเลยนะครับ อย่างเช่นบางนาราชพฤกษ์หรือว่าโซนใกล้เมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยเรทราคานี้เนี่ยซื้อได้เยอะมากเลยนะ
เรียกได้ว่าอยากอยู่โซนไหนก็อยู่ที่กระเป๋าสตางค์กันแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับผมนะฮะอยู่ที่วงเงินกู้ด้วยสามารถยื่นกู้นะครับเป็นคู่ได้เลยนะฮะได้วงเงินที่มากกว่าหรือว่าเป็นผู้กู้ร่วมนั่นเอง
<laughs> ค่ะ อืม
อืม
ในยุคสมัยนี้ก็สะดวกง่ายแล้วก็รวดเร็วเนาะ
ใช่ครับผมหรือว่าจะสามารถศึกษาข้อมูลนะครับกับทางธนาคารก่อนก็ได้ลองปรึกษากันดูก่อนก็ได้นะครับว่าอยากจะกู้ในวงเงินเท่านี้แต่เรามีเงินเดือนเท่านี้พอจะเป็นไปได้ไหม
โห พี่ไกด์ฮันเตอร์เห็นภาพขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ครับ เห็นภาพตัวเองอยู่ในบ้านในฝันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เห็นภาพตัวเองต้องทำงานอีกหลายปีเลยกว่าจะผ่อนบ้านหมด
โอ้ยมันก็ไม่ขนาดนั้นเราหาคู่ชีวิตดีๆดูสิครับแล้วเราก็ไปยื่นกู้ร่วมได้เลย
อืม กู้ร่วมต้องจดทะเบียนสมรสใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ถ้าอย่างนั้นฮันเตอร์ต้องไปวางแผนการกู้บ้านและต้องวางแผนการหาคู่ชีวิตที่ดีด้วยแล้วล่ะค่ะ
ใช่เผลอๆนี่คือไม่ต้องกู้เลยนะ
<laughs> ทำยังไงได้บ้างคะ
<laughs> จ่ายสดได้เลยนะฮะ
<laughs>
หาคู่ชีวิตที่แบบว่าเปย์ๆนิดนึงนะฮะ
โอเค งั้นต้องให้พี่ไกด์ช่วยแนะนำฮันเตอร์แล้วแหละ
โอเคครับ
<laughs> อะค่ะ มาถึงช่วงท้ายของรายการของเรานะคะคำถามในวันนี้ก็คือ
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีเงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน จะสามารถกู้ซื้อบ้านในราคา
ครับ
ห้า ล้านบาทได้หรือไม่คะ
เออก็ก็ไม่แน่นะอาจจะกู้ได้ก็ได้
กู้จากอะไรคะ
เขามีกองทุนพกให้กู้อยู่นะครับ
กองทุนพก
ครับผมกองทุนพกกองทุนพ่อกูครับผมไปกู้ได้เลยฮะ
<laughs> อันนี้น่าจะผ่านแน่นอนนะคะ
โอเค อ่าครับผมอย่าลืมนะครับติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับกับรายการ
อ่ะ
Insight House
เสาะส่องบ้านค่ะ
ครับวันนี้ไปแล้วครับ